ก็สวัสดีนะครับ มาดูพัดลม ยี่ห้อ SHARP นี่กัน ลูกค้าก็บอกว่ามันมีอาการเสียงดังนะผมก็ลองมา test ดูก่อนหน้านั้นแหละ นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามันดังยังไง มาฟังกันนะ test มาดูแล้วผมก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะ เปิดเครื่องแล้วนะ เปิดเครื่องเบอร์1แล้ว SHARP นะยี่ห้อ SHARP นี่นะ เนี่ยมันน่าจะดังอย่างนี้ เนี่ยมันเสียงดังอย่างนี้เหมือนอะไรคอนอยู่ข้างใน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ถอดมาดูชุดด้านหลังนี้ก่อนนะสักครู่ ตอนนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะ ถอดออกมา ก็มาดูภายในนะครับ มาดูภายใน มาลองขยับดู คือพัดลมเนี่ยยังใหม่อยู่นะฮะ ยังใหม่อยู่นะ ยังใหม่อยู่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของบูทโยกบูทคอบูทโครงนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์แนวลักษณะนี้เหมือนยี่ห้อมิตซูชิต้านะรูปลักษณ์แนวลักษณะนี้ น่าจะมาจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองส่องไฟดูภายในนะครับ น้ำมัน ยังมีอยู่นะเห็นไหมเราจะเห็นคราบน้ำมัน นะคือมันพัดลมเครื่องนี้ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง น้ำมันแห้งเลยนะเนี่ยใช้ไฟส่องเนี่ยคือเราจะเห็น ความเงาของคราบน้ำมันนะอยู่ภายในนะครับ และทีนี้ ผมจะให้สังเกตปัญหาหนึ่งที่ทำให้มันเกิดอาการแบบเสียงดังกุ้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 งนะฮะ อาจจะมองไม่ชัดเจนนะ ผมจะให้ดู ผมจะให้สังเกตนะ คือนะครับ ระยะของโรเตอร์กับตัวสเตเตอร์เนี่ย คือมันไม่ balance กันนะครับ คือมันไม่ balance กันยังไง คือเหมือนแบบ มันเหมือนมีอาการเคลื่อนนะครับของตัว โรเตอร์นะครับ ของตัวโรเตอร์ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู ปกติแล้วเนี่ยอันนี้นิ้วของผม ฝั่งนี้เป็นตัวสเตเตอร์เนาะ เป็นตัวสเตเตอร์ และสเตเตอร์ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้เนาะ แล้วตัว นิ้วอีกตัวหนึ่งของผมนี่คือตัวโรเตอร์เนาะโรเตอร์คือตัวเนี้ยคือตัวแกนหมุนภายในเนี่ย คือในระหว่างที่มันเกิด ระยะดึงใช่ไหม เดี๋ยวต้องเอาให้มันเห็นแบบชัดเจนหน่อย ระยะดึงแบบคล้ายๆแบบว่าระยะดึงมาเนี่ย ที่จริงเนี่ยถ้ามันดึงมาเนี่ยมันต้องดึงมาแนวลักษณะอย่างนี้ นะ นี่แนวลักษณะอย่างนี้คือต้องเสมอกันใช่ไหม มองไม่ชัดนะ ก็น่าจะมองชัดอยู่ เนี่ยเวลาดึงมา อย่างนี้ ผมเอาไปไม่ชัดเอง เนี่ยระยะดึงมามันต้องเสมอกันอย่างนี้ใช่ไหมครับมันถึงจะทำงานได้ แล้วทีนี้ ในระยะดึงของตัวเนี้ยที่ดึงมาด้านหน้าเนี่ย คือมันเหลื่อมกันอย่างเงี้ย โรเตอร์สเตเตอร์เนี่ยมันเหลื่อมกันอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหมมันเหลื่อมอยู่กันอยู่แค่นิดเดียวเองเนี่ยมันเหลื่อมอย่างเงี้ย เห็นไหม จะเห็นเลยว่าเอาให้เห็นจะใช่มันเหลื่อมอย่างเงี้ยเหลื่อมกันแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย นะ พอทีนี้มันหมุนอยู่ระยะมันหมุนได้อยู่แต่ว่ามัน เหมือนคล้ายๆแบบว่า ระยะมันไม่ได้นะฮะ คือมันนิดเดียวเองอ่ะมันนิดเดียวเองอ่ะคือมันแบบ มันหมุนได้อยู่แต่ว่ามันคล้ายๆแบบว่ามันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงตัวสเตเตอร์อย่างเงี้ยที่จริงมันต้องแบบเสมอกันอย่างเงี้ย นะฮะคือมันต้องเสมอกันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหลื่อมมาอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอมันเหลื่อมมาอย่างเงี้ยมันก็หารอบมันก็หาจังมันก็เกิดการโชกนะฮะ มันก็เกิดการโชกอย่างเงี้ย ฮะคือโชกแบบโชกหาความสมดุล แล้วทีนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่คือผมจะทำให้มัน ผมจะให้มันมีระยะ คล้ายๆว่า นะฮะระยะเหลื่อมแบบเดินหน้าถอยหลังได้อย่างเงี้ย เกินกันมิลหนึ่งหรือ2 มิลประมาณนี้ ในแนวลักษณะนี้นะในการแก้ปัญหานะครับ นะ คงจะเข้าใจกันเนาะเนี่ยให้มันมีระยะเหลื่อมกันอย่างเงี้ย นะเพราะว่ามันจะได้พอมันทำงานปุ๊บมันก็จะได้แบบ หาจังหวะโชคของมันได้นะครับ โอเคนะโอเคผมจะทำอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะครับผม ก่อนแกะอะไรก็อย่าลืม ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับป้องกันไฟช็อตนะครับ พวกภายในต่างๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่า พัดลมนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับเป็นพัดลมใหม่อยู่เลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะใช้งานก็จริงแต่ ดูรูปลักษณ์แล้วเป็นพัดลมใหม่นะครับไม่ใช่พัดลมที่เก่าเก็บใช้มานานแล้วนะไม่ใช่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ คือ SHARP เนี่ยคือ เขาจะมีจุดเด่นนะครับ จุดเด่นในการถอดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวชุดน็อตเฟืองสายนะครับ หมุน คือถ้าเราหมุนเข้านี่คือจะ หมุนเข้านี่คือจะเอาออกหมุนเข้าคือยังไงหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกนี่คือจะเอาเข้านั่นก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นะ ผมจะหมุนตามเข็มนาฬิกานี่คือหมุนออกนะครับ SHARP นี่คือจุดเด่นของเขาคืออย่างนี้นะเห็นไหม เนี่ยให้ถอดอย่างนี้นะ เห็นไหม หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับคือเอาออกนะครับ หมุนทวนเข็มนี่คือเอาเข้านะครับนี่คือจุดเด่นของ SHARP นะครับตัวนี้นะ ก็หลายๆคนก็อาจจะหลงทางนะครับหลงทางแล้วนี่ก็ทำให้เกลียวรูดนะครับก็ระวังด้วยนะครับ คอตรงนี้ค่อนข้างที่จะเด้งดีเหลือเกินนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะถอดตรงจุดนี้มาด้วยนะครับ ส่วนน็อตตัวอื่นนี่คือหมุนปกตินะครับไม่มีปัญหาเลย ถอดได้ปะเนี่ย นะ อันดับแรกเราก็ไขออกก่อนก็ระวังนะครับระวังมันจะ เตลิดไปโดนขดลวด มันเตลิด ระวังมันจะเตลิดไปโดนขดลวดนะครับ การถอดเราก็ค่อยๆถอด แนวลักษณะนี้ก็ถอดมาทางด้านหน้านะครับ ถอดมาทางด้านหน้าระวังหน่อยนะครับมันบางทีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเกลียวมันจะไปรูดกับพวกชุดขดลวดนะครับ ตัวเกลียวพวกนี้ โอเค เห็นไหมมันเป็นพัดลมใหม่พวกแกนพวกอะไรก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ แกนอะไรยังดูสวยงามอยู่เลย คือระยะฟรีมันไม่มีนะฮะ ระยะฟรีมันตกไปข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วทีนี้ การแปลงนี่คือไม่ยากเลย ผมก็จะ เอาตัวนี้ออกมานะ เอาตัวนี้ออกมา เดี๋ยวมาดูการแก้ไขกันนะครับ การแก้ไขคือผมจะขยับนะครับ ผมจะขยับตัวชุดโรเตอร์ตัวนี้ ขยับให้มัน ขยับให้มันขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะครับขยับให้มันขึ้นมาข้างหน้านิดนึงให้มัน เพื่อให้มัน เสมอกันกับตัวชุดโรเตอร์นะครับ ตัวชุดโรเตอร์ตัวนี้ เพื่อให้มันเสมออย่างนี้นะครับ นะ ให้มันเสมอกันอย่างนี้ นะครับเพราะว่ามันมีการเหลื่อมกันแค่นิดนึงนะครับเหลื่อมคล้ายๆโรเตอร์มัน ไอตัว stator ไอตัวโรเตอร์ตัวเนี้ย มันต่ำลงมา จาก stator นิดนึงนะครับคือมันไม่เสมอกันอย่างเงี้ยมันไม่เสมอเป๊ะกันอย่างเงี้ย นะครับผมจะต่อขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันขยับขึ้นมาให้มันเสมอกันอย่างนี้นะฮะ มันก็จะปรับสมดุลในตัวของมันได้นะครับ การทำแบบนี้เราก็ต้อง ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ หรือไม่อีกทางหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่งคือเราก็จะปาดตรงจุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับปาดจุดเนี้ย ปาดตรงจุดนี้เพื่อให้มันมีให้มันมีระยะการ ให้มันมีให้มันไม่ได้ถ้าปาดตรงฝั่งนี้มันไม่ได้นะครับ เราต้อง ขยับตัวชุดโรเตอร์ขึ้นมานิดนึง นะครับขยับตัวชุดโรเตอร์ขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ปาดตรงจุดนี้นะครับนิดนึงนะครับปาดตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขยับ ตัวชุดโรเตอร์ก่อนนะขออนุญาตตอกนะครับแป๊บนึง ก่อนตอกนะ ผมก็จะใช้ ปากกาสีแดงนะแต้มไว้นิดนึง เพื่อให้เห็นการขยับนะครับ แต้มไว้ด้านหลัง เพื่อให้เห็นการขยับของตัวชุดโรเตอร์นะครับว่ามันขยับมาประมาณไหนนะครับคือต้องการแค่ ประมาณ1มิลนะครับ เนี่ยเพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขยับมากเกินไประยะมันก็จะไม่ได้นะครับ เนี่ยขออนุญาตตอกแป๊บนึง ตอนนี้ก็ตอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็น ร่องรอยการขยับนะครับ ขยับของตัวชุด นะครับโรเตอร์ประมาณนิดนึงเห็นไหม จากที่เราได้ทำการขีดไว้นะครับ ขยับแค่นิดเดียวนะครับน่าจะไม่ถึง1 มิลด้วยซ้ำนะครับ ประมาณสักครึ่งมิลนะครับประมาณสักครึ่งมิลนะคิดว่านะ ขยับออกมานิดเดียวนะครับ แล้วทีนี้ ไอ้ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยตรงจุดเนี้ย ตรงจุดนี้ต้องปาดนะครับ ปาดออกนิดนึงนะครับเนี่ยตรงนี้ปาดออกนิดนึง เพื่อให้มันมี เรียกว่าระยะรุนนะครับระยะการเคลื่อนตัวได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะแบบ ตอกออกมาเพื่อให้มันนะครับเสมอกับตัวชุดโรเตอร์แต่ตัวชุดสเตเตอร์เลยเนี่ย มันไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเสมอปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีระยะรุนนะครับ นะก่อนหน้านั้นที่ผมจะมานำเสนอคือผมก็ได้ทำการนะครับ ได้ทำการ ทดลองแล้วนะครับ แล้วก็นำมาเสนอคลิปในตรงนี้นะทีนี้เราก็ ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไป นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป นะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ ตัวน็อตพวกนี้เข้าไปนะครับน็อตยึด เข้าไปตามเดิมเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะนะครับทำยากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ การ แก้ระยะแนวลักษณะอย่างนี้นะฮะ คือต้อง ถอดเข้าถอดออกหลายรอบเลยนะครับคือ ที่ผมไม่ถ่ายทำให้ดูนี่คือมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับเราต้อง ถอดเข้าถอดออกนะครับ คือหลายๆท่านก็น่าจะซ่อมเก่งแล้วนะครับก็ นำเสนอแนะด้วยคำพูดแล้วก็ชี้แนวทางให้นิดหน่อยนะครับก็คงจะทำกันได้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ก็นะครับให้ตัวชุดนี้ นะครับต้องรุนได้ มันเกิดไฟฟ้าสถิตนะช็อตที่มือนะครับเกิดไฟฟ้าสถิตเพราะว่าหมุนน็อตตัวนี้นะครับไฟฟ้าสถิตดูด นะ เห็นไหมขยับต้องรุนได้อย่างนี้นะครับ นะต้องรุนได้อย่างนี้ แล้วก็ นะครับพอรุนได้เนี่ย ไอ้ขอบตัวชุดโรเตอร์เนี่ยคือต้องนะครับ ต้องเลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนเลยขึ้นมาจากตัวชุดสเตเตอร์นี้ได้นิดนึงนะครับ เนี่ยขอบตัวนี้ เลยมาจากตัวชุดสเตเตอร์ตัวนี้เลยขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันรักษาระยะสมดุลของมันได้นะครับ นะ แล้วก็อย่าลองแล้วก็อย่าลืมทดลองดูด้วยนะครับว่า ตอนหมุนไปเนี่ยมันเสียดสีกับตัวชุดนะครับ ตัวชุด ได้ตัวนี้ไหมนะมันเสียดสีกันไหมนะครับ ต้องไม่ได้ยินเสียงแก๊กๆนะครับขยับได้อย่างนี้ต้องไม่ได้ยินเสียงแก๊กๆนะ ถ้าได้ยินเสียงแก๊กๆนี่คือไม่ผ่านนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็มาทดลองดูกันนะครับว่าเสียงดังกุ้งกุ้งกุ้งมันหายไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มาดูการประกอบตัวชุด เฟืองสายนะครับตัวนี้นะครับ เราก็ใส่แหวนตัวนี้อย่าให้หายนะก็ต้องใส่เหมือนเดิมนะครับ ลองตรงจุดนี้ไว้ ใส่น็อตเข้าไป หมุนเข้าคือเอาออกนะครับหมุนออกคือเอาเข้านะครับ จุดขายของSHARP อันนี้ผมกำลังหมุนออกอยู่นะ หมุนออกคือเอาเข้านะ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาทดลองกัน นะผมเปิด เบอร์ 1นะ เงียบแล้วนะครับ ตอนแรกจากตอนแรกที่ผมใช้มือเคาะเนาะ จากตอนแรกที่ผมใช้มือเคาะเนาะ จะได้ยินเสียงดังกุ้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 ง เสียงกุ้งกุ้งนี่หายแล้วนะฮะ ลองมันสายดู แล้วมึงลองเคาะดู นะครับ เสียงกุ้งกุ้งหายแล้วนะลองก้มดู นะครับ หายแล้วนะเสียงกุ้งนะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ SHARP รุ่นนี้นะฮะก็ไม่รู้ด้วย เนื่องด้วยสาเหตุอะไรนะถึงทำให้มี มันอาจจะเกิดจาก นะครับข้อผิดพลาดนะครับ ข้อผิดพลาดที่มาจากโรงงานนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการ เคลื่อนย้ายของลูกค้านะครับเคลื่อนย้ายอาจจะเกิดการหล่นกระแทกนะครับก็เลยทำให้ระยะมัน เกิดการเสียสมดุลนะครับ แต่ดูจาก หน้างานแล้วไม่น่าจะ เกี่ยวกับ นะไม่น่าจะเกี่ยวกับ การหล่นกระแทกนะ อาจจะมีความผิดพลาดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่มันทำให้เกิดอาการเสียงดังนะก็แก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ